สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะ แต่คิดว่าคงไม่มีเห็ดหรอกค่ะ นะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วมันแห้งมาก และมันก็รกมากด้วย นี่ แล้วเราก็จะเดินตามรอยที่เขาเดินนี่แหละ ไปก่อนค่ะทุกคน นี่ เฮ้ย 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 Ik mig go first here. Ik Wanapa go first. หุย หุย เห็ดอะไรวะ ว้าย เฮีย เฮีย หุย เห็ดอะไรวะ พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย เห็ดพิษ โอ้ เห็ดพิษอีกแล้ว เจอแต่เห็ดพิษอีกแล้ว เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ๋ย ทำไมพิษเนาะ นู่นค่ะ เป็นกอเลยค่ะ FC นั่น เห็นไหมนั่น โอ้ย มีแต่เห็ดพิษ มีแต่เห็ดพิษทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ค่ะ ที่มันมีมูสเนาะ ว่ามันจะมีให้เราไหม โอ้โห มันน่าเข้า มันน่ามีเห็ดนะ แต่ว่ามันไม่มีเห็ดเนาะ เนาะ คิม Det ser godt ud her. <laughs> Hvorfor har jeg ikke svamp? มันน่าจะมีเห็ดนะคะ FC แต่ว่ามันไม่มีค่ะ นี่ นี่ดู นี่ดูค่ะ FC โอ้โห บรรยากาศมันน่าจะมีเห็ดให้มากเลย แต่ว่ามันไม่มีเห็ดให้เราเลยอะ่ะ นี่ทุกคน นี่สุดยอดมากเลย มันมีต้นมูสอันเนี้ย มันน่าจะมีเห็ดให้อ่ะ แต่ว่ามันไม่มีว่ะ ไหนดูซิ เพื่อนบอกว่ามันมีเห็ดแตรดำ มีเห็ดแตรดำขึ้น ไหนละเห็ดแตรดำ มันมืดเกินแล้วค่ะ FC มืดเกิน เกินที่เราจะเห็นเห็ดค่ะ Jeg lugter noget. ได้กลิ่นอะไรไม่รู้ทุกคน มันได้กลิ่นอะไรเน่าวะ Jeg lugter noget død. Har du set noget, Kim? Ej, det var ærgerligt. มันน่าจะเห็นนะนะ โอ้โห มันน่าจะมีเห็ดมากเลยอะ แต่ว่ามันไม่มีอะ น่าจะมีเห็ดนะ มันมีต้นมูสอันนี้นะ น่าจะมีเห็ดขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่มีเห็ด แล้วพี่ก็ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ กลิ่นอะไรเน่าวะ นี่ สรุปก็คือไม่มีเห็ดเลยค่ะ FC เอ้ย นี่ ไม่มีเห็ด โอ้ มันเป็นป่ากว้างเลยนะในเนี้ย เนี่ย ถ้าเข้ามานี่ ถ้ามีเห็ดนี่ โอ้โห สุดยอดเลยอะ นี่ เพราะว่ามันเป็นป่ากว้างมาก นี่ เจอแต่เห็ดที่กินไม่ได้ค่ะ FC นี่ค่ะ เห็ดเหลืองอันนี้อีกแล้ว นี่ แม่ เห็ดเหลืองอันนี้มันเยอะนะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองอันนี้เยอะมากนี่ นี่ แต่ว่าทำไมเห็ดไอ้ผึ้งหวานที่เราอยากจะถ่ายรูปนะ มันไม่มีค่ะ FC มันไม่มีให้เลย เหยียบอะไรวะ นิ่มๆ นี่ค่ะ สรุปก็คือไม่มีเห็ดเลย อู้ย มีแต่เห็ดอันนี้ นี่ นี่อีกแล้ว เจออีกแล้วนี่ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองๆ เนี่ย เยอะมากนี่ นี่ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าทำไมเห็ดไอ้นี้ที่เราต้องการมันไม่มีนะ มันน่าจะมีนะทุกคน เพราะว่ามัน โอ้โหย มันให้เลยอ่ะ พื้นที่อันเนี้ย มันให้มีเห็ดเลยอ่ะ แล้วมันก็นุ่มมากนะ พื้นอันนี้นุ่มมากเลย FC แต่มันไม่มีเห็ดเนี่ย ปัดโธ่ เราคือดวงไม่ดีว่ามาเจอป่าแล้ว แต่ว่า อุ้ย เจอแล้วดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดมันแก่แล้ว นี่เห็ดผึ้ง Jo, hold ind, men det bliver meget gammel nu. โอ้ เห็ดผึ้งหวาน แก่แล้ว FC เอ้ย แก่แล้ว แล้วก็นี่ก็เห็ดอันนั้นที่เป็นพิษเนาะ นี่ค่ะ ขึ้นในขอนไม้ โอ้ย ตาเราไม่ดีหรือเปล่าวะ มันมองไม่เห็นเห็ดเลยอะ โอ้ย ป่าตรงนี้นี่ ป่าตรงนี้นี่น่าลุ้นมากเลย น่าลุ้นเห็ดมากเลยอะ แต่ว่ามันไม่มีเห็ดอะ Det er det gode sted lidt. Hvorfor har jeg ikke champignon her, mand? Hold op. Det er dejligt sted her. Så, okay. Nu vi vil det her ikke noget. เนี่ย เราได้มาดูแล้วค่ะ FC สรุปก็คือไม่มีเห็ดอะไรเลยค่ะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC นี่เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย